วันที่ 29 สิงหาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัดแพร่ หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครั้งที่ 8/2568 สัญจร ประจำเดือนสิงหาคม 2568 เพื่อติดตามและรายงานผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานราชการจังหวัดแพร่ ณ หอประชุมธวัชชัยสุจริต วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่ ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ โดยมีนายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานการประชุม วันที่ 1 กันยายน 2568 เวลา 16 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นายธนทัศน์ ผู้วรรณะ นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระกุศลแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ณ พระอุโบสถวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธี วันที่ 4 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ร่วมพิธีรับมอบหมวกนิรภัย โครงการ 60 ปีไทยฮอนด้า ขับขี่ปลอดภัย เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน ณ ห้องประชุมจดหมายเหตุชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีนายสมชาย อำพันการ ปลัดจังหวัดแพร่ เป็นประธาน วันที่ 5 กันยายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมประชุมประจำเดือนกันยายน 2568 ครั้งที่ 9/2568 เพื่อทราบข้อสั่งการของกรม ข้อสั่งการของจังหวัด นโยบายที่สำคัญ ผลการปฏิบัติงาน และผลการเบิกจ่ายงบประมาณเดือนสิงหาคม 2568 แผนการปฏิบัติงานเดือนกันยายน 2568 การดำเนินงานให้บรรลุผลเป็นไปตามเป้าหมาย และตัวชี้วัดที่กำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดแพร่ วันที่ 5 กันยายน 2568 นายชัยสิทธิ์ ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดโครงการโรงงานสีขาวจังหวัดแพร่ พร้อมด้วย นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ นายธนทัศน์ ผู้วรรณะ นิติกรชำนาญการ และนางสาวจิรพัฒน์ โกศินทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และจัดกิจกรรมค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติด ในสถานประกอบกิจการแบบบูรณาการ ณ บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน สาขาแพร่ ตั้งอยู่เลขที่ 600 หมู่ที่ 9 ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีลูกจ้างเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 121 คน วันที่ 6 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมรับชมการจัดงาน และแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชัน ประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด ไม่โกง ไม่เกิด จริงหรือ ผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook องค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน โดยมีดร.มานะ นิมิตมงคล ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิด